สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมจะมาแจ้งราคานะครับสำหรับเจ้า โตโยต้า รีโว่ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซล นะครับ รุ่น E Plus นะครับผมปี สิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะครับ ขับ สอง นะ ราคามาแล้วนะครับผม ราคารถสวยๆนะครับ รถโครงสร้างเดิมๆ ราคา ห้าแสน ห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมใครมาก่อนเลือกไมล์น้อยก่อนเลือกรถสวยๆก่อนนะครับผมนี่นะ ตอนนี้มีเข้ามาแล้วเกือบเกือบสามสิบ คันนะครับผมติดจองไปแล้วประมาณ สี่ถึงห้า คันนะ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีเวลาเข้ามาดูรถ เดี๋ยวแซมดูรถให้ อย่างคลิปนี้แซมมาคัดให้หนึ่งคัน แนะนำให้หนึ่งคันรับรองเลยว่า เดิมทั้งลำไมล์น่ารักน่ารักด้วยนะ เออลืมแจ้งก่อนนะ กลุ่มนี้นะเลขไมล์เริ่มต้นหลักหมื่นนะครับ หกหมื่น จนถึงไมล์ล่าสุดที่ณตอนนี้ที่แซมเห็นนะคือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ขายราคาเท่ากันหมดนะครับผมนี่นะ นี่หน้า Z Edition นะ มาดูคันที่แซมคัดไว้ดีกว่า อ่ะ ก่อนอื่นนะนี่ก็มีเติมเข้ามาอย่างคันเนี้ยไมล์เจ็ดหมื่นห้าพันนั้นไมล์แสนหนึ่งหมื่นนะครับผม นี่ นี่นะ เนี่ยไมล์แสนหนึ่งหมื่นนะครับ แล้วก็อย่างคันนี้ไมล์น้อยนะ ไมล์ห้าหมื่นหนึ่งเอง แต่ว่าต้องเก็บริ้วรอยค่อนข้างเยอะ แซมก็เลยไม่ได้มาแนะนำ อย่างคันนี้ไมล์หกหมื่นใช้ได้นะ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ นี่นะ มาเดี๋ยวพาไปดูคันที่แซมแนะนำดีกว่านะครับ นี่
โอ้โห ลูกค้าโทรเข้ามาเยอะมากสองสายแล้วนะนะคะตั้งแต่ไลฟ์อยู่นี่คือโทรเข้ามา
มา มาดูคันนี้ดีกว่านะครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตเอาของ
คันที่แซมแนะนำเลยคือคันนี้นะ แคปทะเบียนแคปหน้าจอมาหาแซมได้เลยนะ เดี๋ยวแซมส่งรูปให้บอกเลยว่า เดิมทั้งลำไม่ต้องปรับสภาพไม่ต้องเก็บงานนะครับ บอกเลยอ่ะอ่ะให้ดูก่อน นี่นะ เห็นไหมนี่ สวยมากบอกเลยนะครับ สวยจริงนะ ช่วงล่างดำปิดปีเลย อ่ะไม่มีแคลิบอยทางล็อตนะครับ นี่นะ มา รถไมล์น้อยเข้าศูนย์ตามระยะนะครับ ไมล์คันนี้นะ หกหมื่น เท่านั้น E Plus นะ ถ้าเป็นรุ่น E Plus เนี่ย ไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ ตัดหมอกก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะ อ่ะ ดูเครื่องก่อนไม่เชื่อ สวยจริงนะครับ ร้อยยี่สิบเอ่อร้อยห้าสิบม้านะครับ สองพันสี่ร้อยซีซีอ่ะ ดูเนี่ยดูฝาเฝอนะมาดูรอยอาร์คเห็นไหม สวยมากนะ เนี่ยคมสติกเกอร์ไม่มีสีพ่นแลบอะไรเข้ามาไม่มีรอยแกะนะแล้วก็ดูตาไก่ สวยจริงนะนี่ฮะ ไล่มา ดูหัวน็อตนะ ฝาเดิมโตโยต้าตัว R ชัดเจนนะครับซอกอะไรต่างๆสวยมาดูแก้มก่อนดูสวยมากคันนี้ นะ คานสวยไม่เงาเลยตัว R เนี่ย mark ชัดเจน แล้วก็ดูหัวน็อตนะ ตัว R เนี่ยน็อตคานดำเดิมๆนะ ฝาหม้อน้ำโตโยต้าตัว L ชัดเจนนะ mark อะไรต่างๆเห็นไหม แล้วดูฐานแบตเตอรี่เขาโอ้โหสวยมาก นะเนี่ย เนี่ยนะครับ November ปี สิบเก้า นะครับสติกเกอร์มก หัวน็อตสวยมากนะครับตัว L เห็นไหมนี่ตัว L ชัดเจนนะครับ ดูแก้ม เนี่ย ตากงตาไก่สวยๆนะเห็นไหม เนี่ยดูหม้อน้ำ เนี่ย สวยๆเลยโอ้โหเครื่องนิ่งมากบอกเลยนะอ่ะให้ดู mark อีกนิดนึงเนี่ยเห็นไหม mark เขาตรง mark เมิร์กอะไรต่างๆนะครับอ่ะ มาดู คันนี้แซมดูแล้วนะไม่ต้องปรับสภาพเลยล้างลอกสติกเกอร์ขัดสีจบนะครับ อ่ะดู เนี่ยยางดันลอป ยางปียี่สิบสามนะครับแล้วดู สวยไหม นะ มาดู เบาะสวยมากปีกยังไม่ล้มเลยพลาสติก สวยเห็นไหมพลาสติกสวยมากไม่แตก นะกุญแจครบด้วยคันนี้นะดูเลขไมล์ก่อนน่ารักมากเลขไมล์หกหมื่นกิโลเมตรเท่านั้น หกหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นี่ประวัติเข้าสู่ครั้งต่อไป หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับเบาะผ้านะเบาะผ้า นะครับ มาให้ดู พอเป็นตัว E พัทเนี่ยจะได้หน้าจอเป็นแบบระบบสัมผัสนะอ่ะกดให้ดู หรี่เสียงก่อน มาพร้อมกล้องถอยนะ ดูนี่กล้องถอย นะครับ แอร์ก็เป็นแบบ manual ปกตินะ เกียร์อัตโนมัตินะครับมี Eco Mode มี Power Mode นะครับ เนี่ยหนังพวงมาลัยยังชัดอยู่เลยไม่น้อยมากบอกเลย เนี่ยสวยนะ แล้วแซมจะให้ดูผ้าหลังคา เนี่ยผ้าหลังคาสะอาดเอี่ยมๆเลยนะ แก้มก็สวยเห็นไหมอ่ะลองดูตะเข็บ ดูโครงสร้าง โอ้โหดูคมมาก เห็นไหมดูโครงสร้างเขาเลย โครงสร้างสวยมากเห็นไหม สวยจริง อ่ะ อ่ะให้ดูก่อน โครงสร้างเขาเห็นไหมดูโครงสร้างเขา คมมากนะครับ อ่ะดู นี่โครงสร้างเห็นไหม เราดูเหล็กนี่คือชิ้นงานจากโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยโป๊สีไม่ปูดออกมานะครับ เนี่ยดู สติกเกอร์ลมยางเห็นไหมไม่มีรอยแกะเลย แล้วก็กลอนประตูนะไม่เคยถอดประตูไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆสวยมากนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ดูด้านหลังแทบไม่มีต้องใช้คำว่าไม่มีคนนั่งเลย เนี่ยสวยจริงนะครับนะ ที่พักแขนเนี่ยมีช่องใส่แก้วสองตำแหน่งเนี่ยผ้าหลังคา สะอาดมากนะครับอ่ะดู เนี่ย สวยๆนะ เห็นไหม สวยนะ แล้วก็ดูซอกประตูต่างๆเห็นไหม เนี่ยเนี่ยซอกประตูเขาเห็นไหม สวยจริงนะครับ ดูคัสซีหน่อยเนี่ยดำปิดปีเลย เห็นไหมคัสซีเขาสวย Prerunner นะ เห็นไหม เนี่ยดู เดิมทั้งลำเนี่ยไม่ต้องปรับสภาพเลย อ่ะให้ดูท้ายหน่อย นี่ตัว E พัดได้กล้องนะกล้องถอยอ่ะแม็กไลเนอร์ยังใหม่อยู่เลย นะครับนี่ใหม่มาก อ่ะให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านท้ายนิดนึงเนี่ย สันตะเข็บเห็นไหมคมมากสองจุดนะเนี่ยแต้มจากโรงงานอยู่เลยอีกหนึ่งจุด สี่ แอล แล้วก็ข้างล่างเนี่ยสองจุดหนึ่งจุดสองจุดเห็นไหม นี่ แล้วก็มาขวาเนี่ยสองจุดนะครับ เนี่ยเนี่ย สี่ อาร์ เห็นไหมเนี่ยรอยแต้มจากโรงงานเนี่ยแต้มจากโรงงาน สองจุดนี่ ต้องใช้คำว่า สวยจริงนะครับ รับรองว่าตรงปกแน่นอนนะครับ นี่ อ่ะให้ดูเนี่ย สวยนะเห็นไหม ดำปิ๊ดปีเลยช่วงล่างนะครับแล้วดูดู ลูกกระบะเขาเห็นไหม เนี่ย นี่ นี่ เนี่ย นี่ เห็นไหมสวย อ่ะแง้มดูต่อ เห็นไหมคมมากนะเห็นไหม คมคมเลยนะ อืมนะ มา ดูซอกประตูนะกรเกินสวยนะเห็นไหมกรเกินสวย สวยจริงนะครับคันนี้บอกเลย เนี่ย อ่ะไปดูต่อโครงสร้างเขาต่อเห็นไหม มาขอลองดูสำเนารถนิดนึง สำเนารถนะมันเป็นรถปี สองพัน ปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ จดจดปี สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าอาคเนแคปิตอลนะครับผม นะครับนี่ นะแอร์แบ็กสองลูก แก้มเดิมนะครับผม นี่นะ ถ้าให้แซม ให้ดาวอ่ะก็ต้องเป็นไก่ย่างครับห้าดาวเลยนะครับก็ในสายตาแซมส่วนตัวนะนะครับ คันนี้คือสวยที่สุดแล้วนะที่แซมคัดมานะแล้วก็ไมล์น้อยมากนะเนี่ย เนี่ยคันอื่นต้องมีการเก็บงานเก็บทรงเก็บสีเนาะ แต่คันนี้แซมบอกเลยว่า สวยจริงๆคันนี้นะ ล้างขัดสีได้เลยนะอ่ะคันนี้นะรีโว่สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะรุ่น สองจุดสี่ E Plus นะครับขับสอง ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ หกหมื่น นะราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้นะใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรเข้ามาได้นะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับซื้อเงินสด ไม่มีบวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจ่ายไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้น สี่ ปี สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไปแล้วทุกคนนะคลิปนี้ ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ